โอ้ตายในตัวลูกกูแต่
โอ้แสบ
อ่า
เอาแล้ว
เอาร้องร้องเลย Happy birthday
Day to you
โอ้ย Happy birthday
Happy birthday to you.
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เอ๊ มืด
เย้
สามครั้ง
อีกทีนึงไม่ใช่เหรอ ครบแล้ว
ครบแล้ว
สามครั้ง
ป้าบอก
อ่าน้องโอ้โห
ไอ้
น้ำลายกระเด็นว่ะ ยายไม่กล้ากินเค้กแล้วโอ้ยค่อยๆลูก
โอ้
โอ้ย เป่าให้เนี่ย เป่าให้น้องเนี่ย เออ
ไอ้เบา อ๋อมันไฟนั้น ไฟแก๊สนี่ เอ้า
งามเปิดไฟแล้วนะเปิดไฟ
อามไปซื้อน้ำตาลบ้านป้าพรให้แม่โลนึงดิ
ยังไม่ดับเปิดด้วย บอกด้วยนะ ดับยัง
เปิด อาเปิดเลย
เปิดไฟ
น้องไออธิษฐานยัง
ทำไมไฟมันเป็นอย่างเงี้ย อธิษฐานได้ไหม
ดับแล้ว
เหม็นอึบเลย
อาม
เก่งมาก
ไอ้ขอ
โอ้
อธิษฐานดิ
ไม่เป็นไรละให้แม่แม่เป่าละ
อามไปซื้อน้ำตาลให้แม่โลนึงนะ
ตัวจริง ไปเป็นตัวจริง ขอให้เราปีนเป็นตัวจริง นี่โป๊ะ เลยอยากโป๊ะ
อืม
ไอ้พูด
แบตหมดพอดีเลย
มา